เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วแผลมันก็ฟื้นตัวเร็วมากค่ะ ก็มาปกติกลับปกติก็ใช้ชีวิตปกติตั้งแต่ทำเสร็จก็ปกติเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุ้มค่ะ อายุ 19 ปี วันนี้มาทำตาสองชั้นค่ะ เวลาถ่ายรูปมันไม่มีแบบชั้นตาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยดูแบบตาไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่ เพราะตามันเป็นแบบหลบในอยู่อะค่ะ อยากจะแบบดูดีขึ้น เหมือนให้ชีวิตมันง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ที่คิดไว้ก็ไม่อยากให้มันใหญ่มาก อยากให้มันดูออกมาเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวขึ้นไปทำตาสองชั้นแล้วนะคะ รอติดตามผลหลังจากนี้ด้วยค่ะ ชื่ออุ้มค่ะ อายุ 20 ปีค่ะ
ทำอะไรกับธีรพรคลินิกไปครับ
ทำตาสองชั้นค่ะ ตอนนี้ประมาณ 5 เดือนกว่าแล้วค่ะ ตอนแรกคือตาเป็นเหมือนสองชั้นหลบในค่ะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปแล้วมันไม่ค่อยสวยค่ะ
5 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงเล่าให้ฟัง
ก็แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ ที่ตาก็กรีดอายไลเนอร์หรือว่าอายแชโดว์ก็ง่ายขึ้นค่ะ
ช่วยอธิบายชั้นตาของเราตอนนี้
คิดว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินไป เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้มันดูแบบดูออกอะไรมากขนาดนั้นนะคะ คิดว่าแบบแค่ให้มันมีเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็แบบเข้ากับหน้าแล้ว
รู้จักธีรพรคลินิกได้ยังไงฮะ
ลูกของเพื่อนแม่ค่ะทำที่นี่ แล้วคุณแม่ก็เลยไปถามมาให้ค่ะ ก็เลยไปถามแบบหมอคนเดียวกันอะไรอย่างนี้
หมออะไรทำ
ใช่ คุณหมอคันติค่ะคุณหมอก็ใจดีค่ะ
ดูคุณหมอ
แล้วก็แบบไวมากทำเร็ว แล้วก็เจ็บแค่ตอนฉีดยาชา แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แล้วแผลมันก็ฟื้นตัวเร็วมากค่ะ
พูดถึงการบริการที่นี่หน่อยครับ
ก็พี่ๆที่นี่แบบให้การต้อนรับดีมาก ตั้งแต่ครั้งแรกที่มา แล้วก็แบบทุกครั้งเลย follow อาการนู่นนี่นั่น ก็แบบคอยถามตลอดว่าพอใจไหม โอเคไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การ follow up ของที่นี่มีอะไรบ้างครับ
ก็พอทำเสร็จก็จะมีเหมือนเอาคอยทำความสะอาดแผลให้ค่ะ แล้วก็คอยเอาไอ้ที่ประคบมาประคบตาให้ ก็ช่วยทำให้มันยุบตัวเร็วขึ้นด้วย แล้วก็แบบ follow บ่อย ก็คือแบบเว้นระยะไม่ได้นานมาก ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบปลอดภัยไม่ได้กังวลว่าแบบในระหว่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาปกติกลับปกติก็ใช้ชีวิตปกติตั้งแต่ทำเสร็จก็ปกติเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายก็จ่ายครั้งเดียวแล้วก็จบเลยไม่ได้มีการมาคิดอะไรเพิ่มแล้วแบบบริการหลังจากนั้นก็คือคิดรวมไปกับราคาตอนแรกเลยอะค่ะ
ค่ายามีไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มี พอทำเสร็จก็ได้ยาปกติไม่ได้เสียเงินแล้วหลังจากนั้นค่ะ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจแบบลังเลอยู่ว่าจะทำดีไหมหรือว่าไม่ทำดีไหมก็ที่นี่มีบริการที่แบบให้คำปรึกษาก่อนที่จะทำค่ะเราก็สามารถเอามาคิดอีกรอบหนึ่งว่าเราจะทำไหมหรือว่าไม่ทำหรือยังไงแต่ว่าที่นี่แบบบริการดีมากๆแล้วก็ไม่ได้ทำให้กังวลเกี่ยวกับพอทำไปแล้วผลที่จะเกิดขึ้นมันจะแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้น่ากลัวแบบที่เราคิดไว้ตอนแรกอะค่ะก็โอเคมากๆค่ะ ทำตาสองชั้นแผลสั้นหายไวที่ธีรพรคลินิกค่ะ